เกือบย่างตำ เกือบย่างตำล้างนี่พี่น้อง เมืองเนี่ยบักใหญ่เลยกำลังสั่งครับ มิมอ่อนครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วครับ โปรแหลม
เอาปลดปลดน้ำเนี่ย
ไพ่เป็นหยัง
เขาก็อยากมีส่วนร่วมอยาก
เนี่ยไปเลยติ ว่าปวดน้ำให้ติ อ่ะพี่น้องครับ มาเมืองเผิงหลวงครับตำตำ คือตำครับแก ยังแหลม โอ้ยอย่าว่าตัวเว้ย มิม
อืม
มึงบอกกูว่าเมืองมิมอ่ะนะ หมู
ตามผู้แหลมด้วยเหรอ
โอ้ยมิม มิม ขวางทางครับบ่นั่น
เอากรรไกรตัดกิ่งมา กรรไกรตัดกิ่งมา
เดี๋ยว มิมครับผม มาบักไก่เลยนี่นาย สูงสูงบ่มีติ มันบ่แม่นเผิงหลวงมิม
โอ้ยหมดเฮ้ยเกียร์เป็น เว้ย
ต้องถามผู้แหลมเนี่ย
ก็เป็นไม่กินกล้วยหมดปลา
มิมครับผม
<coughs> เนี่ยยังก็เอาเมื่อละ
เนี่ยมาแล้ว ดอกบักเข่งนั่นจะมีน้ำอยู่ดอกหมู ไป
ไปไกลแต่จริงไหม
เดี๋ยวมิมครับผมมื้อนี้
ตอนนี้เดี๋ยวไม่ต้องวาง วางสายเด้อเสด็จ
อุ้ย
โอ้ยว่า
แต่งแต่งตัวแต่งตัวบักอย่างครับ ว่ามิม
เพิ่มต้องก็คืออีกว่า มุดไป
ว่าเหมา
มุดไปกับข้าวเดียวเดียว
หาเมืองเผิงกันไหมหามีเผิง โอ้ พี่ไหมยังวะพี่ ว้าย อ้อมมาไกลแท้เนาะ เผิงหลวงบ่ตรงโมงอยู่เนี่ย ธรรมดาของ โอ้หางใหญ่เห็นมีหัวหน้ำอยู่แหลม
เฮ้ยอย่าติงอย่าติง
บ่หายดอก โอ้เพิ่งมิมใหญ่ครับ เป่าบังตะเกีย บ่ถึง เออ ถึงแล้ว อย่าว่าบ่มีน้ำนะ
สิแก่ติโอ้ยเนาะ
<laughs> มีห้างว่า หมู
ทำอะไรมันเนาะ
มีมก็มีไงมีห้างความได้เลยนี่
โอ้เดี๋ยวเห็นเมื่อวานนี่เนาะ
มีน้ำปะล่ะ
ตรงนี้
ตัดตัดงานนี่มั้งเดี๋ยวสิเหน็บ สิเหน็บกล่อง
ใส่
แล้วบ่ต้องเหน็บก็ได้หรอกเอาตัดหมด
เนี่ยไม่ยังคือเอา
หมูเอ้ย บ่ได้กินหยังดอกหมูดำกันหรอ
ห้างวะ
โอ้แล้วเนาะเห็นเมื่อวานนี่เนาะ
ตัดรวด เอาไปเฮ็ดยาได้อยู่ นี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่บ่
นี่ข้างล่างอีก
นี่บ่
อืม อีก
หมดไป
เบาปะ
เบา
<laughs> ปื๊ดทางบักยางไง มึง ทางไงครับ
ห้างตัวนี้ ไป
มีน้ำจักหน่อยบ่แหลม มีมีจักหน่อยบ่
บ่มี
เอาอยู่บ่ เอาไปให้คนกินบ่หมู เอาด่างไปให้คนกินบ่
ไป
และแล้ว <laughs> เตรียม เตรียมตัว เคาะเคาะเคาะ
โอ้ยขาดจ้อย เบาแวง
เมือดคักเมือดเนี่ย บ่เหลือพ่อหน่อย บ่มีพ่อหน่อยเลย มันมีผึ่งกับบ่ นั่นได้แหลม มันมีผึ่งกับบ่มีน้ำมาแถวนี้ โอ้ คือไปอยู่ตรงโมงจะข้างเนี่ย
อยากฟุบๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเวลาตาแหลม
ไม่เป็นไร มีจากข้างบ่ ให้บอกหมูไปให้ ผู้เฒ่ากิน เอ้ย นี่นะครับ ก้อนหัวน้ำเอาไปเฮ็ดนวด
นวดเอง
นวดท้าปากตัว นี่กินได้อยู่นี่ เอาโอ้หมองนี้ก็เป็นหัวน้ำพร้อมด้วยนี่ นี่หมองนี้เป็นหัวน้ำพร้อม ไป
มาแล้ว เมื่อกี้มันเห็นอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่วะ
มิมเต นะครับผม <laughs> ได้มีมาหนึ่งลังครับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก อึ๊บอุ้ย ให้ผู้คนเขาพ่อเอากินได้เยอะหมูเอา เอาไปกิน เฮ็ดหุ่นนวด
นวดเอง
นวดผู้เฒ่าแล้วท้าปาก ไป
ไปใส่ล่ะไม่ใช่ปลาปะ
กลับบ้าน <laughs> บ่คือแล้วมื้อนี้
เดี๋ยวหางหนึ่งอยู่ของสวัสดิ์บ่
อ่ะลุยต่อพี่น้องครับ ตามมาเมือง มิมที่เฮาเจอไว้ อาทิตย์หนึ่งที่แล้ว พี่หยังบ่ อ่อนแท้ละครับ โอ้ อ่อน แต่ก็ต้องขวาครับ ขอครับผม ตั้งใจมาเอาล่ะพี่น้อง โอ้หลังเต็มดีแต่ น้ำหวานบ่สวยเลยครับ หนึ่ง หลังยางเต็มไหม น้ำหวานบ่ดีครับพี่น้อง ตกไม้ก็หลายอยู่เด้ ก็บ่เห็ดหัวน้ำเนาะ คือฝนมันตกช่วงนี้ ไป ไปเอาลังต่อไปครับเจอไว้ เต็มสวย ขาว ยางมาพอมีไม้อีกแล้วพี่น้องครับมึง กำลังมาจับ มันมีอย่างหรอครับนี่ จับด้วยมือสองมือ เสียดายเด้ จับซาครับ ไปหารังอื่นหารังที่เจอไว้ครับ รังที่สองที่เจอไว้ครับ โปรแรมพ่อไว้ โปรแรมซ่อมรถนะครับบ่ว่างกันเลยเดี๋ยวมาผู้เดียวครับ บ่มีน้ำ ป้านี่ เดี๋ยวไปหาป้าอื่นครับพี่น้องเบิ่ง โอ้หลังงามๆเลย บ่มีน้ำครับ เบิ่งครับผม หลังงามแต่ว่ามีน้ำครับ นี่บ่อยู่ อันนี้มองหนีครับ เห็นเห็นลังบ่ครับพี่น้อง โอ้ยเสียดาย ลังเต็มเต็มบ่มีอย่างเลยครับ ขอลังกันแล้วกันครับ หวานบ่หลายเลย เบิ่งแน่พี่น้อง ผึ่งไม้ย่างดีบ่มีหัวน้ำ ดอกไม้ก็หลายถือว่าหลายได้ครับนี่ บ่น้อย ต้องไปป่าอื่นครับป่านี่พอแล้ว สองห้างแค่นี้แหละ หวานนิดเดียว ไปครับผม บ่คือครับป่านี่ หาป่าใหม่ อีกลังสองลังก็พอแล้ว พอได้ปิ้งอยู่ครับ ปลาใหม่พี่น้องครับ อู้หัวหน้ามีครับ พี่น้ำครับปลานี่ ทั้งบ่ใหญ่ปานใด อืมพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับห้างนี่ พอมีอยู่ อ่าสวยเลยครับผม เออจังสี่ได้ไหม นี่น้ำหวาน หลายหอม คือคือ หาปลานี่ครับ เจออีกแล้วพี่น้อง ปลาเดียวกัน หัวน้ำตรงๆเลย แต่มีอยู่ มีอยู่แต่ว่าดี แต่ก็ใครกลัวอุ้ยมี อู้สวยอยู่ ถือว่าสวยครับ อืม จักสี่ได้ไหมเขาเป็นตาหา นี่กับบ่หลายดอกพี่น้อง แต่ก็พอได้กินครับ มีแต่ข้างบนครับผมแต่ก็มีอยู่ ข้างล่างดูดหมด ไปหาอีก ลังนี่ตัวหนาตึบครับอยู่ตัวหนานะ ป้านี่มีแต่หั่งซ้ำกันเลยพี่น้อง ว่าไง ได้อย่างวะเนาะหั่งนี่ หนาครับพวด แต่แก โอ้ย พี่น้อง น้ำบ่มีเลยครับ แต่ก็ขอครับผม ขอตัวอ้อนกันแล้วกัน มีคนอยากครับ เดี๋ยวขอตัดก่อน มีหมองไอ้กล้องจับเลย ตัวอ่อนพอได้กินอยู่น้ำบ่มีเลยครับ ขอครับผม มีสามห้างครับ ปลาด้วยกัน ขนาดซ้ำกันมัด มีป้านี่ ไป หาอีกครับ มิมออกเงี้ยวพี่น้องเห็นป่ะครับ ผมเห็นโตมันบินครับเลยยางมา ส่งสีแก่แท้ อุ้ย มีน้ำครับ มีมี กองเอาแล้วครับนี่ โอ้บินมาใส่ผมเลย ให้ ต้องเฮ็ดอุปกรณ์ ไปล้มมันเอาแล้วก็กองกันเลยครับนี่ หาไม้ยาวๆ ไม่แห้งมือดอก ไปครับ ห้างบักใหญ่ มันออกเงียววานที่ห้าง เต็มฝ่าเลยครับตัวมัน ลุยครับผม โอ้ บ่มีน้ำครับ ถึกตอดไปบักหลายตัว มีน้ำพอหน่อย กองกันเลยครับ เจ็บหูเลยผม ขอครับ โดนไปหลายลังโดนไปหลายตัวครับทั้งนี้ มิ่มอ่อนพี่น้องครับนี่ เห็นปะครับดำดำ จะได้ปีนขึ้นเอาครับ ข้างหน้าสวยๆอยู่ ปลาไม้ด้วยครับ โอ้มันมีปองเขา โอ้ ล้นเมืองก่อน อ่อนครับผม ตัวหนา อ่อน เดี๋ยวรุ่นเมืองหัวน้ำครับปลานี่ ใหญ่มาปลาไหมเหรอ มีน้ำบ่ เดี๋ยวขึ้นไปเอาครับ น้ำได้เยอะครับ แต่กับบ่หลายปานใด มีอยู่ สวยๆเลยครับ หลังสวย ไปหาอีกจักหน่อยก็จะพอแล้วพี่น้อง ค่ำแล้วไปครับผม สวยเลยครับหลังนี่ นางฟ้า สิบมือ หลังที่สองของปลานี่พี่น้อง โอ้หัวน้ำดีครับ นางฟ้าเลย โอ้โห สี่เลยไหม เออจังสี่เลยไหม นั่นครับผม สวยครับวะ โอ้หนักเลยครับลังนี่ โอ้หลังเกือบขาด น้ำเต็มดีแท้ ป้าเดียวกันไหมลัง นี่กับลังนี่ ป้าเดียวกันเลย ลังนี่สวยกว่าครับ น้ำดีกว่า ไปพี่น้อง หาต่อครับ ฝ้าวแล้วสีค่ำเนาะ เกือบย่างตำ เกือบย่างตำลังนี่พี่น้อง เมืองเนี่ยบักใหญ่เลยกำลังสั่งครับ มีมอ่อนครับผม ตำๆเอาง่ายๆโอ้โห นี่ หลังจากเอาที่ลังนี่มานี่ ยางมาเกือบยางต่ำครับ อยู่บักยางไก่เลยครับ ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาอาทิตย์หน้าพอดีเลยครับ อาทิตย์หน้าแจ่มเลย ขาวๆเลยล่ะ หางใหญ่พร้อม กำลังมีหัวน้ำครับกำลังหา ใส่หัวน้ำ มาอีกลังหนึ่งครับพี่น้องที่นี่ผมไม่ได้ถ่ายมึง มาเป็นสีอ่อนครับผมกองลงมามึง เลยแท้มันถอดเราชุดหนึ่งครับเนี่ย มึงน้ำบางอย่างดีเลย แล้วไม่ได้ถ่ายตอนแรกว่าที่เคาะมึงเลยที แม่แมวก่อน โอ้เด็ดคักมึง สามลังเลยปลาเดียว พ่อลังอ่อนอีกลังหนึ่งเมื่อกี้ หลายแท้ มิมป้านี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับมาตามเก็บให้หมดเลยป้านี่ ห่อไว้สามลังครับ นี่สวยๆไป พอแล้ว กลับบ้าน สรุปผลงานพี่น้อง ป้าแรกสอง ข้างล่าง ลังขาวขาว ปลาที่สองสามลังครับ สี่กับลังใหญ่ นี่ปลาสุดท้าย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าลังครับทั้งหมดมือนี้ ว่ารวมลังแรกที่ เขาว่าผึ่ง เขาบอกไปเอาผึ่งกระโปแหลมเหรอครับ ลังแรก ที่จริงแล้วเป็นมิมบริวาเขาดอกครับ คนละคนเขาก็บ่หู ก็บ่หูว่าผึ่งอันใดผึ่งอันใดมิมครับ แต่ก็ดีครับที่ เขาบอกไปเอา ต้องเลี้ยงดีๆกันพี่น้อง หังหน่อยๆไว้อู้ขาดซ้ำ หังงามๆนี่งามกูมูเลยนี่หังนี่ อึ๊บ สองลังนี่ ปิดท้ายด้วย ลังใหญ่ เก้าลังครับเต็มกระตาพอดี มันเบาครับห้างไงนี่ เอาไว้สุดท้ายมู สุดยอด ปลานี่ มิมออนเจอไว้สามลังครับปลาเดียว แล้วก็ปลาแรกอีกลังหนึ่งสี่ลังทั้งหมดที่เขาเจอมิมออนไว้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเล่นอีกครับตกปล่อยไว้ก่อนจากอาทิตย์หนึ่ง มานี่ ขอบคุณพี่น้องได้หลาย เต็มกระตาพอดี เก่าลัง หลายแล้วมันใบไม้แล้วพี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน พอได้ขายครับผม ขอบคุณหลายๆครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม โอ้ห้างนี่ไงถือตอดห้างนี่บักหลายเลยมึง ถามมาพอตอนมีหัวน้ำเต็มๆนี่ติขัด ลังนี่ไหม มันแก่เหรอ ออกเงียวพอดีผมเห็น